อันนี้คือห้อยเกต
จ้า
หลังจากเมื่อวานนี้เบิ่งคลิปแล้วพอบายมาเป็นไงครับเมื่อวานเนี่ยบายมา
ค่ะกับมันด้วยจ้า
สามตัว
ดีก็ขายงัวอีก
จ้าแมน
เมื่อวานเนี่ย
แมนดีก็ขายหัวก็ขายดีอยู่จ้า
หัวคือรถบ่หมานหมาคือรถหมาน
1 2 3 4 5ตัวเลข5หลักเลยครับก็ได้
จ้า
เลขหน้าหลายตัวอยู่
แม่
งวดหน้าอย่าลืมบอกกันเด้อ
จ้า
เจอห้อยทองหล่อทักทายพี่น้องนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับบ่เห็นหน้ากันโดน
ครับ
เอาบอกพี่น้องรู้มื้อนี้พ่อกันอยู่ไส
มื้อนี้พ่ออยู่ตลาดนัดบ้านเขว้านะครับ
อำเภอบ้านเข้าชัยภูมิเนาะ
อำเภอบ้านเขว้าชัยภูมิ
วันพุธ
วัน
ที่2
พุธที่2 เมษายน
2568ไม่ต้องรอ
ครับ
อธิบายฟังได้ว่ามื้อนี้เป็นในราคางัว
มื้อนี้ขาถึกลงเลยครับบ่แพงที่เขา
ราคางัวเนื้อ
ถือกว่านัดก่อนนั่นอีก
ตัวละนัดที่แล้วราคาตัวละ 5,000 บาทจังกว่ายางเนาะ
ครับ
มื้อนี้ที่เหลืออยู่ประมาณ 4,800
4,800
4,500 ถึง 4,800 น้องให้ต้องรอเนาะ
ครับ
งั้นแสดงราคางัวมันสวิงเลยครับบ่แน่นอนดอกครับเนาะช่วงนั้น
บ่
แต่ว่ามื้อนี้ของเขาหลาย
มันถึกลงครับถึกลง
ของ
ยอมรับว่าถึกลง
ครับ
มาสองตัวก็ไม่ได้ขาย
ของ มื้อเนี่ย
ครับนั่นทั้งรถผมน่ะ ไม่ได้ขายครับไว้
ไว้อะไรตีครับ ตลาดห้อยทั้งละแล้วก็เจอกันไหมได้ครับเด้
ครับครับครับ
อขอบคุณอะไร
ครับขอบครับ
ห้อยคำพองแก่หนองบัวแดงได้งัวเลี้ยงมาได้เมื่อไหร่ครับนะเป็นสาวน้อยกับหนุ่มน้อยนี่หลานนี่คือส่งขอท้าแท้ห้อย
แม่นครับ
มีประวัติบ่ครับ
มันมาหลายตัวมีประวัติครับ
แต่ลูก
ครับแต่ว่าแม่ตัวบางแง่หมดแล้วครับ
เนี่ย
เขาแยกแม่มาให้ครับ
ประมาณ7-8 เดือนได้บ่ครับฮอดบ่
ได้ประมาณนั้น
อีหลานนี่ตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับ
ว่าไว้10,000ครับ
10,000ตอนนี้เนาะห้อยคำพองเนาะ
ครับตัวนี้น้อยครับ
บักลาเด้บักลาเด้ เนี่ยบักลาเนี่ย
อันนี้12,500ครับ
โอ้สูงเขาไทยได้หลายกันเนาะสีสันเนาะ
ครับ
ก็ที่ไอ้อีหลามาให้อยู่เนาะอายุอ่ะ
อายุครับ
บ้านๆบ่ได้เสียคำพอง
ครับพอประมาณหลวดนั่นแหละครับนี่ก็
มาสลับมาขอเบอร์นะมาเสียเพื่อพี่น้องโทรหาครับ
082ครับ 131
082 131
4974ครับ
อะไรนะครับ
4974ครับ
4974ห้อยคำพองหนองบัวแดง
ครับผม ครับผม
พี่น้องก็โทรหาเราเสียหมานนะครับเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม เพราะพี่น้องเราเบิ่งว่า ราคาเป็นราคางัวเนื้อแต่ว่าเอาไปเลี้ยงในน้องห้อยเฒ่าเนาะ
ครับครับ
ห้อยเฒ่ามาจากเทพอาทิตย์ นางเหลืองๆนี่
แม่ลูกลูกตัวเมียครับ
ตัวน้อยๆนั่นตัวเมียลูกของบ่ครับ ลูกจากเดือนแล้วห้อยเท่า
ได้2 เดือนแล้วมั้งครับ
เขาผ่านกี่ตัวแล้วครับ
หัวลูกแรกครับเนี่ย
ความสูงก็ที่130นี่แหละเนาะ
ครับ
ห้อยเท่าเปิดเท่าไหร่
13,000ครับ
13,000นะครับแล้วอีนางนู่นเนี่ยนางเขาใหญ่ๆนู่นนะ
ยางขาวด้วยเมียใหญ่ลองไว้19ครับเมียใหญ่
เก้า ก็อยากหลงตัวเลยเนาะ
ครับ
ผ่านกี่ตัวแล้วครับ
แทงหัวลูกสองครับ
ตอนนี้ท้องก็ได้
ยัง
ห้อยเท่า
ไม่ทับเลยครับ
ท้องว่างอยู่ดีครับ
ครับต้องว่าง
อ๋อ19
ครับ
แม่ลูกเท่าไหร่นะห้อยเท่า แม่ลูกตัวนี้เท่าไหร่นะ10เท่าไหร่นะ เนี่ยตัวอีนางเหลืองนะ
โอ้13ครับ
13ต่อเลยเลยครับเด้อ
ครับครับต่อได้ครับ
กันว่าไก่ห้อยเท่ากระทรวงให้
ครับ
ห้อยเท่าผมขอเบอร์ครับมา
09 092
092
959
ครับ
1401
ห้อยเท่าจากเทพสถิต
ครับ
มันมาได้เท่าเด้อขอบคุณอะไร
ครับ
ให้พี่น้องได้เบิ่งราคาน้ำครับเนี่ยไอ้นี่ก็งัวเป็นงัวบ้านๆนี่แหละครับนี่ ก็งัวหน้าแรงก็จะจ้อยเนี่ย ห้อยเท่าอันนี้ลูกนางใหญ่นี่ก็แม่ลูกเขาใช่ไหมเนี่ย
ครับครับ
อ๋อแม่ลูกด้วยครับเนี่ย
ครับเป็นแม่ลูกครับ
ลูกปู่เนาะ
ครับ
อ๋อ19นี่ก็2ตัวนะครับ13ก็2ตัว อ๋อกึ่งหู ลูกจะได้หูน้อยนึงเนาะเป็นบักลาน้อย
ครับครับ
อ๋อ19 2ตัวได้ครับนี่
ครับต่อรองได้ครับ
เราลองได้เป็นงัวใหญ่เพื่อพี่น้องเอาไปเลี้ยงอ๋อ
เอาไปขุน
เอาไปกินทึกยาก็อ้วนเนาะครับ ห้อยลุงเราก็มาจากเทพสถิตนะครับได้ที่พาพี่น้องมาเบิ่งราคาเป็นวัวเลี้ยงน้ำกันอีกหนึ่งโคมส่วนโคมที่นอนอยู่นี่พี่น้องเอาไปเลี้ยงแล้ว
ครับ
อันนี้คือลูกซ้ายเขาบ่ครับนั่นเนี่ยบักลาตัวนะ
ลูกซ้ายครับลูกซ้ายครับ
จากเดือนแล้วนะห้อย
ตัวนี้นะครับ3 เดือนครับ
ครับผม 3 เดือนลูกแรกใช่ไหมเนี่ยนังเนี่ย
ครับลูกแรกครับ
130ฮอดบ่ห้อยความสูงเราอะถึงบ่
ประมาณ120กว่าครับไม่ถึง 130ครับ
ถึงเนาะ มันได้เป็นออก
ไทยๆหน่อย
มีไทยผสมหน่อยนึงเนาะ
ครับ
ห้อยลุงเปิดเท่าไหร่แม่ลูก
ลองไว้17ครับ
17
แต่ว่าเอาไม่ถึง17หรอก
อะไรครับเปิดเนาะ
ครับครับ
ถ้าว่าไก่ก็ไปส่งได้เลยครับเด้อ
ครับครับ
ห้อยเรามาจากเทพสถิต บ่ได้มีตำหนิเนาะห้อยเนาะ
ครับครับ
ห้อยลุงขอเบอร์ครับมา เบอร์โทรศัพท์
082ครับ
082
212 212
ครับ
6564
ห้อยลุงเพื่อพี่ต้องได้ไปเลี้ยงไปโทรหาเราครับ
ครับ ครับ กินนมไม่เห็นอ้วนๆครับอ้วนๆเลย น้ำนมดีมากเลย
เนื้อหนัง
ดีครับ
ให้ลูกดีได้แต่อีหลานเนี่ยเนาะ
ครับส่งลูกดีครับ
เครื่องที่พาน้อยหนึ่งนะครับ
ครับ
ให้ลูกมันมานะครับเด้อ
ครับครับขอบคุณครับ เท้าขายยังเท้า ยังเลย เดี๋ยวถาม
เอาพี่น้องกับเบิง งัวเลี้ยงแต่ว่าราคางัวเนื้อของเสี่ยเดียดโคกโพชัย หนังเหลืองเสี่ยเดียด
ครับผม
ว่าเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 16,500 ครับ
ตอนนี้ท้องข่อยได้ครับ
ท้องว่างครับ
ท้องว่างอยู่จากตัวแล้วเสียพันลูกอะ
ลูกสองตัวครับพัน
ต่อไปตัวที่สามเนาะ10,000เท่าไหร่ครับ
16,500
11,500มาเบิ่งหลังเอ้ยบักหลาดำตัวนี้บักหลาตัวนี้เป็นขุน เท่าไหร่ครับบักหลาตัวไหนว่าไว้
ตัวนี้ห้องไว้ 13,500
ตอนนั้นเสียเนาะ ผมที่ขอเบอร์ด้วยเสี่ยเดชมา
0615531485 ครับ
0615531485
ครับผม
เสี่ยเดชโคกโพชัยมันเด้อเสียเด้อ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ พอพี่น้องเอาเบิ่งงัวเลี้ยงของพ่อ พุงแม่บนอีหลาตัวสาวน้อยตัวนั้นเราขายได้ครับแล้วห้องหมื่นได้9,000ที่นี่เหลือแม่ลูกตัวสีขาวนี่
24,000
แม่ขาวแต่ว่าลูกแดงลูกได้ประมาณ2 อาทิตย์ได้ป่ะพ่อ ลูกผู้ลูกแม่เนี่ยพ่อพงครับผู้อ๋อลูกผู้ พ่อพงนั่งเขานี่ที่พาในตัวแล้วพาลูกอะ
สองตัวเนี่ยไอ้น้องมันน่ะ
อ๋ออันนี้เป็น ผมใหญ่เขาเนาะ
เป็นน้องมันไอ้มันตัวนั้น
แต่ว่าอีหลาน้อยเราขายไปแล้ว สูงเท่าไหร่พ่อพง
มาขาดว่า140
ได้ยินเนาะอุ้เต้านมของแม่พ่อ
ซี่มันคือว่ามีลูกเต้านมมันตั้นนั่นแหละ
เออให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำมาเต้
เนี่ยหนัง
แข้งขาดีเนาะพ่อเนาะ
ดีดีบ่มีตำหนิเนาะ หัวซื้อมาเมื่อวานเนี่ย
พ่อเปิดไว้เท่าไหร่เนี่ย
24,000
24,000นี่ต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับ โอ้เสียราคากันไปส่งให้พร้อม
ส่งพร้อมกันบ่ไก่
ครับ
พ่อพงผู้ที่ขอเบอร์ได้น่ะมะ
063-589-8236 ครับ
พ่อพงแม่บนบ้านหนองบัวขาว
ตลาดบ้านขาวนี่แหละครับ
อันนี้แม่นอย่างนั้นน่ะกัดหูกันนั่นน่ะเห็บกันนะ ตลาดน้อยน่ะแม่นนั่นน่ะพ่อพงหืนเลย
แม่นเลย
เห็บเขาดึงเอาให้เราเอา แม่ขาวแต่ว่าลูกแดง
น้อยนี่ก็ดีด้วยนะน้องมันน่ะ ให้ลูกแดงนี่ดีเองวะ ของแม่น่ะ ขนาดหัวขาว
แม่ลูกจะได้ มาแถมลูก เจ้าคือมาแถมลูกหนูยัง
บอกแล้วครับแม่ลูกอ่ะ
ได้ครับ
พอมาได้ไอ้หนุ่มมา3หนุ่มแต่ว่าเราขายไปแล้ว2หนุ่ม นะครับเหลือหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยตัวนี้ที่เหลือคือตัวนี้ได้ครับเนี่ยพอมาเปิดเท่าไหร่หนุ่มน้อยตัวนี้อยากได้เท่าไหร่ครับมองอยากได้อะ
บนให้ยี่ได้ยี่
เออเปิดไปเท่าไหร่ครับ
โอ้
ราคาไหม
พูดที่ชื่อตัวคนนี้
ราคาเท่าไหร่ว่าไว้อะตัวเนี้ย
7,000
โอ้7,000ต้องว่าเสียงเฮง
เพราะว่า7,500พูดแล้วจะว่าเอา7,000
เอาเบอร์มาก่อนมา
0833816822
เอามาเฝ้าแทะว่าซ่าดู
เอามันเฝ้าอย่าขายอ่ะ
เอามาอีกรอบดู0
0833816822 ทราบพูดบ่
โอเคครับ เราเปิดในเขียดปันได้ครับเนี่ย ค่อยต่อเรา
5,000ได้บ่
แต่ว่าไอ้หนุ่มสองหนุ่มนี่เราขายแล้วครับเนี่ยพี่น้องแถวบ้านมาเอาไปเลี้ยงนะครับ แต่ว่าสีก็ เข้าทางร้อยอยู่ครับ มันอยากหลุดขอน้อยนึงนะบักลานเนี่ยเนาะน้อยนึง
มันหลุดเขา
หลุดหมูเขาสองตัวนะครับ พี่น้องไทยบ้านกำลังต่อเราอยู่ ไปโทรมาถามเราได้ครับ พ่อสมานเมื่อนี้มาจอดอยู่เลาะๆทั้งหน้าเลยครับเมื่อนี้ ในหัวสาวมาเมื่อนี้สี่สาวผู้นั้นเห็นไหม
สีขาว
หลายเท่าไหร่ห้อยเอาสาวตัวนั้นก็นั่นแหละนางเหลืองนะ
นั่น
เนี่ย
9,700จ้ะ
เท่าไหร่นะ
9,700
ประมาณจากถ้าได้ปีกว่าเห็นหน้าน้องเราบอกครับ
เห็น ที่เห็นนั่นแหละค่ะ
ทีนี้ตัวนี้ได้ตัวโพหนามันน้อยๆนะ
ตัวนั้น 8,500จ้ะ
แต่ว่าถ่าย
จ้ะ
อยากบางก็น้อยนึงเนาะ บางก็อีหลาตัวแรกน้อยเดียว
เตี้ยกว่าเขาแต่ว่าหากันอันตั้นด้วยกันจ้ะอ้วนเตี้ย
อีหลาตัวนี้ได้น่ะตัวโค้มหัวนะ
ตัวนี้ 14,500
ตัวใหญ่ ลาตัวดำแดงนี่ได้ครับ
จ้ะ14,500คือกัน
พอท่อกันยกเว้นว่าพวกสองตัวได้ครับอันน่ะเป็นงอนบ้านราคายังไม่ถึงหมื่นเพื่อได้ไปเลี้ยงกระตอเรา
ค่ะ
เอาเบอร์มาก่อนมาห้อยมา
096ค่ะ
ครับ
757 3435จ้ะ
พ่อสมานวันนายอินแต่งนะครับเด้อ บ่ได้มีตัวนี้น้อยเนาะ
จ้ะตรงนี้นะคะ บอกกันได้หรอพวกกัน
พวกกันพยายามพวกกันอันนี้มัน
จากเป็นยังว่าใจ อัน
พอดี
บ่อันนั้นนะ บ่คิดฮอดเลขได้
เอา ว่ามากันอยู่น้ำมันนี่แหละ
เอาพี่น้องกับเบิ้งควายเผือกควายดอนได้ไหนครับของพ่อห้อยเลี้ยงจากหนองบัวแดง
ครับ
เป็นลูกซ้ายผู้ใดครับ
มัน ชื่อหมากันครับ
โอ้น้ำเขาจะคิดว่าจะปีแล้วครับแล้วอ่ะประมาณ
น้ำเขา เข้า2 ปีนี่แหละครับ
กำลังที่ฝึกก็สเนาะ
ครับกำลังฝึก
สูงที่140ฮอดบอกคือ30
38 39นี่แหละ
เนาะ พ่อเลี้ยงเผือกอะไรประมาณไหนครับ
เปิด30,000ครับ
โอ้มาเอาเบอร์มาก่อนนะครับ
0935037576
ก็พี่น้องจะได้บักหลานี่เอาไปไว้ในคอกนะครับเพื่อจะได้เป็นพ่อพันธุ์ได้เนาะพ่อเลี้ยงเนาะเป็นพ่อก็ได้นะ
ครับครับคุณครับ
ไม่ได้อยู่ เลยตาน ส่วนหนังดำนี่เราขายได้ครับเนี่ย อีกหนึ่งโคมเลยครับเนี่ยอันนี้เป็นแม่ลูกลูกเป็นลูกตัวแม่
ลูกกับแม่ครับ
มีประวัติว่าลูกนะครับลูกบ้านๆอ๋อลูกของฝูงอีหลานนี่ก็พาจากตัวแล้วห้อย
บอครับคุ้มฝูงครับ ลูกแรกครับ
ตอนนี้ได้เขาขึ้นหรือยังครับผสมยัง
ยังบ่รู้ครับเพราะว่าผมไปจับม้าเขามีคนผูกอยู่ครับ
อ๋อร้อยเท่าไหร่ของสูงแล้วเนี่ย30เท่าไหร่ขึ้น
34 35เนี่ยแหละครับ
มาเท่าไหร่ครับ
เอาไป30,000ครับ
ต่อรองเลยเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ผมที่ขอเบอร์ไว้ก่อนได้ครับมา
062ครับ
ครับ
1717941ครับ
ห้อย
ไอ้ก๊อตครับ
จากหนองบัวแดงเนาะ
หนองบัวแดงครับ
เอาพี่น้องได้ไปเลี้ยงไปโทรหาเราด้วยครับเด้อมันหมาให้ก๊อตเด้อ
ครับ
ในห่างจากคอนสวรรค์นะครับเนี่ยอันนี้ก็ที่เป็นงัว หลักๆก็ที่เป็นงัวผู ว่าเราไปขุนนะครับเนี่ยเอาไปขุนเราไปธุระ อีกหนึ่งคันก็จะเป็นในห่างจากเพชรบูรณ์นะครับ อันนี้ก็งัวผูนะครับ ส่วนคันนี้เป็นของในห้างทางเพชรบูรณ์นะครับเนี่ย ตามที่เห็นนี่ก็คือเป็นงัวผูนะครับนี่ก็เป็นงัวผู รุ่นสีนิดๆนี่แหละครับนี่ โอ้วันนี้มีตลาดนัดเสื้อผ้ามาขายพร้อมด้วยครับนี่